ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงหรือสถานีกรุงเทพนะครับ เป็นสถานีรถไฟ อ่า เรียกกันแต่ก่อนต้องเรียกว่าสถานีรถไฟใหญ่ที่สุดของประเทศไทยอันเก่านะครับ ก็เป็นจุดรวมของ อ่า ทุกสายต้องมาอยู่ที่นี่ ตอนนี้เขาก็ย้ายไปอยู่ที่ สถานีบางซื่อในกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แต่ก็ยังมีรถไฟบางสาย ที่มา วิ่งเข้ามาที่นี่อยู่ ก็จะมีแค่สายนักท่องเที่ยว อ๋อ เป็นตลาดละ สายท่องเที่ยวไปอยุธยา ผมก็เสี่ยงมาดูนะฮะ ว่าจะมีรถไฟนั่งต่อไปสถานีบางซื่อไหม อืม น่าจะมีอยู่นะครับ มีพอดี <coughs> น่าจะมีรถไฟไป บางซื่อ station จุดสอง มาลำลึกอดีต อันนี้เมื่อก่อนเป็นที่ที่ใหญ่ที่สุด เมื่อก่อนเดินทางไป E-Saan ก็ต้อง มาขึ้นที่นี่ มันก็เล็กจริงๆนะฮะ มันก็ต้องน่าจะย้ายออกแล้ว อันนี้ได้เหมือนกัน บางซื่อ
สองบาทค่ะ
โอ้โทษ อ๋อ
รถออกสี่โมงครึ่งนะคะ
สี่โมงครึ่งโอเค ขอบคุณครับ ครับ เข้าตรงไหน จากหัวลำโพงไปบางซื่อ สองบาท โอ้รถออกสี่โมงครึ่ง ตอนนี้เพิ่งจะ บ่ายสามกว่า โอ้รอไหมเนี่ย คิดซะว่ามาเดินเล่นนะฮะ สถานีรถไฟหัวลำโพงก่อสร้างเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยห้าสิบสาม ใน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ไม่เยอะนะครับ ร้อยสิบ ร้อยสิบสี่ ปีเอง เมื่อก่อนก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่มีคนนอนด้วยนะฮะ เมื่อก่อนรถไฟแน่นมากเวลาขึ้นไปนั่งไปสุรินทร์นี่โอ้เบียดกันไป เขาก็ต้องไปนอน จะมีโอกาสจะนั่งรถไฟ ไปเที่ยวประเทศลาวรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้ก่อน นี่รถไฟสีแดงๆนี่ไปไหน น่าจะเป็นกรุงเทพบัตเตอร์เวิร์ธนะ Royal Blossom Royal Blossom นี่จะเป็นรถไฟท่องเที่ยวมากกว่า เนี่ยครับ ดูบรรยากาศ จริงๆถ้า ทำไว้เป็น พิพิธภัณฑ์ แล้วก็ แต่แถวนี้รถมันติดมากนะจะไม่มีเด็กมาเที่ยว Railway of Thailand นะฮะ จริงๆช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับเพราะว่า ทำคลิปดราม่าอย่างเขาไม่เป็นนอกจากคลิปผมเดินทางบ่อยผมก็เลยทำคลิปพาเที่ยวนี่แหละ แต่วันนี้ก็มาทำงานแถว พระรามสี่นะ อยากจะลองนั่งรถไฟ รถไฟเขาเลยปกติผมนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน ถ้าจากสถานีหัวลำโพงก็จะไปขึ้นที่สถานีจตุจักร ค่าโดยสารก็ประมาณสี่สิบแปดบาท แต่มานั่งรถไฟสายนี้ไม่ไม่ใช่คันนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ Royal Blossom เลยนะครับเป็นรถไฟธรรมดา สองบาท อืมมีนายช่าง เมื่อกี้ก็เจอเพื่อนเก่า ไม่เจอกันตั้งแต่เรียนจบป หก มาฮะเนี่ยฮะ อ่าใช้คีฮะหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นคีฮะ ว่าแต่คีฮะต้องมีภาษาญี่ปุ่นติดอยู่ <coughs> ขอโทษครับ อืมเนี่ยครับ อ๋อนี่ครับ อืมเพิ่งได้เจอเพิ่งได้เห็นของจริง เนี่ยน่าเนี่ยน่าจะเป็นคีฮะหนึ่งแปดสอง อันนี้ผมเดาเอานะเพราะผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก เนี่ยฮะ เป็นรถไฟ ที่เขาปลดระวางแล้วจากประเทศญี่ปุ่น ตามที่ผมดู จากช่องของยูทูบเบอร์ของประเทศลาวที่เขาสนใจมาทำเรื่องราวของประเทศไทย นะผมก็เพิ่งได้มาเห็นของจริงก็วันนี้แหละ มันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรนะไม่ได้ดูแบบแต่ว่าอย่างว่ามันผ่านการ restoration แล้วหรือว่าการปรับแต่งไปแล้วนะฮะมันก็เลย สวยขึ้น เนี่ยครับยังมี ทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นญี่ปุ่น เคยมีสมัยถ้ามันมีหนังเรื่องหนึ่งเรื่อง คู่กรรมนะเป็น หนังสงครามในสงครามโลกครั้งที่สองบอกว่าไทยกับญี่ปุ่นรบกัน แต่ผมถ้าไปดูจริงๆแล้วมันไม่น่าจะมีนะ น่าจะเป็นไทยนี่แหละรบอยู่ข้างญี่ปุ่น อ๋อเนี่ยครับ ชิฮะอันนี้หนึ่งแปดอันนี้หนึ่งแปดสาม น่าจะเป็นอันนี้ฮะที่ผมจะ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ นี่รถไฟไปสายตะวันออก ไปประเทศเขมร บชสมันน่าจะเป็นย่อมาจากโบกี้ใช้โดยสารนะฮะ อ๋อนี่มี ของใหม่ เคลือบ ห่อพลาสติกอยู่เลยใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ อันนี้น่าจะเป็น เนี่ยครับเมกาธงแดง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของผมนะครับ ก็ทำทำ YouTube แบบ อ่าอะไรอะ <laughs> แบบง่ายๆเนาะ เห็นอะไรก็ถ่ายไปเรื่อย อันนี้อ๋อนี่เป็นหัวจักร หัวจักรดีเซลเลขที่ห้าสามเจ็ดดาเวนพอร์ต ห้าร้อยแรงม้านะครับอายุ อ่า ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เลิกใช้งานปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็เลิกใช้มา สามสิบเจ็ด ปีแล้ว จะจัดวางล้อแบบโบโบ ใช้เครื่องจักรแคตเตอร์พิลล่าแคตเตอร์พิลล่าก็ เป็นเครื่องจักรรถแทรกเตอร์รถ รถรถขุดอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว อ๋ออันนี้นะครับ อันนี้เป็น หัวจักรไอน้ำ แน่นอน ทุกคนก็รู้โอ้ เสียดายเขาไม่ให้ขึ้นนะ สองเจ็ดแปด อืม อันนี้เป็นเรือหัวจักรเก่า รถรถรถกระบินเขาผ่านบางซื่อไหม อ๋อ ฮะ อืม นี่เป็นรถหัวจักรไอ้น้ำเลขที่สองเจ็ดแปด อ๋อวัดกันที่ความจุน้ำนะครับ อืม ก็พาชมไปนะ อันนี้ไปบางซื่อไหมครับ คันนี้ อ๋อครับ อืมอันนี้นะครับที่จะไปบางซื่อ ค่าโดยสารสองบาท เป็น รถไฟขบวน เดี๋ยวพอขาขึ้นไปดู โอ้ ยังไม่มีคนนั่ง โอ้ อันนี้ภาษาอะไร ไม่ใช่ญี่ปุ่นเกาหลีป่ะ รถออกสี่โมงครึ่ง <coughs> รถไฟก็ สะอาดข้างค่อนข้างสะอาดนะครับ อันนี้มีตู้ชั้นสองด้วย ล่าสุดที่ผมนั่งรถไฟก็นั่งมาจากพิษณุโลกนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้น เบาะก็จะเป็น ไม่ได้มาสนาน ก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะ แต่ก็ถือว่าสะอาดนะฮะ ส่วนมากน่าจะเป็นขบวนรถไฟ ซื้อมามือสอง หรือว่าเขาให้มา จากประเทศ ญี่ปุ่น แต่ประเทศไทยเราเองก็มี โรงงานซ่อม หรือว่า น่าจะเป็นซ่อมมากกว่าผลิตเอง ไม่รู้จะมีหรือเปล่าอยู่ที่ มักกะสัน ก็ข้อเด่นของรถไฟ <laughs> อ่าเขาเรียกอะไร ความเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟไทยก็ จะมีคน ขึ้นมาขายของบนขบวนรถไฟ ซึ่งประเทศอื่นเขามีหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ มีมีเบาะให้ ชมหลายรูปแบบกัน เออไม่รู้หัวจักรอยู่ตรงไหน หรือว่าเขาต้องเอาหัวจักรมา มาลากอีกทีหนึ่ง ขายอะไรครับคุณยาย อันนี้เพิ่งเอามาขายหรือว่าขายหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
อ๋อ มาจากไหน
อุ้ยไม่ค่ะ
อืม อันนี้นั่งไปลงไหนครับ
ลพบุรี
ลพบุรีเลย อันนี้ไปไปสิ้นสุดที่ลพบุรีคันนี้อ๋อ ไปถึงลพบุรีถึงสองทุ่มไหม
ถึงจ้ะ
อันนี้เขาเรียกว่ารถไฟ จะว่าชานเมืองก็ไม่เชิงชานเมืองนะฮะ ส่วนมากนักท่องเที่ยวเขาชอบขึ้น เขาก็จะไปลงที่อยุธยา ไปดูเมืองเก่า ถึงแล้วลง ครับ
โอเคครับตรงนั้นแหละครับ อ่าเห็นไหม
กรุงเทพลพบุรีฮะ
อ๋อหนึ่งสองเริ่ม
อืม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้พามาชมรถไฟ ยุค เก่า แต่ไม่ถึงกับโบราณ ยุคโบราณก็น่าจะอยู่ข้างหน้าเป็นหัวจักรไอ้น้ำ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและกดติดตามช่องของผมนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ